สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมอยู่ในเมืองท่องเที่ยวอีกหนึ่งจังหวัดของภาคใต้นั่นก็คือเมืองพังงานั่นเองครับ เมืองสวยในหุบเขา และแน่นอนครับ หลังผมนี่ก็คือเขาที่สวยงามมากๆเลย วันนี้เราจะพามาดูทรัพย์ครับ พามาดูบ้านแฝดราคาน่าสนใจในย่านเมืองท่องเที่ยวเมืองพังงาเมืองสวยในหุบเขา และนี่ก็คือภายในบ้านแฝดของเมืองพังงาครับเมืองสวยในหุบเขาอย่างที่ผมบอกไปนะครับ และพื้นที่ของบ้านหลังนี้มีพื้นที่ทั้งหมดถึง สี่สิบหกจุดหก ตารางวาด้วยกัน มีพื้นที่ด้านข้างเอาไว้สำหรับปลูกผักก็ได้จัดสวนก็ได้ด้วยนะครับ กับ สาม ห้องนอนและ หนึ่ง ห้องน้ำด้านหน้านี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่จอดรถนะครับ ได้นอกบ้านก็ได้ในบ้านก็ได้ แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยตรงนี้อีกด้านข้างนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูภายในกันครับ ภายในของบ้านหลังนี้เนี่ยทำฝ้าทำอะไรได้หรูหรามากเลยตามมาเลยครับ เข้ามาในตัวบ้านแล้วนะครับ ก็หลังนี้นี่ทำฝ้าได้สวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็พื้นที่เป็นพื้นที่ใช้สอยด้านหน้าบ้านเนี่ยก็ถือว่าเยอะนะครับ จัดโซฟาทำโต๊ะทำงานได้ วางทีวีเป็นโซนพักผ่อน ประกอบด้วยกัน สาม ห้องนอนเรียงกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องแรกก่อนนะครับ ก็คือจะมีหน้าต่างในส่วนหน้าบ้านแล้วก็จะมีเป็นม่านตรงนี้นี่นะครับ ก็สามารถเปิดม่านตรงนี้ได้เพื่อรับชมสวนข้างบ้านได้นะครับ รับช่องแสงตรงนี้ และนี่ก็เป็นห้องที่สองนะครับ ส่วนของห้องท้ายบ้านนะครับ จริงๆห้องนี้เนี่ยเดิมเนี่ยครับเจ้าของเนี่ยก็ทำเป็นห้องแต่งตัวนะครับ เพราะว่าเป็น built-in เฟอร์เหมือนเป็นตู้มีกระจกอะไรเรียบร้อยเนี่ยก็คือใครที่สนใจบ้านหลังนี้ก็สามารถทำเพิ่มเติมเป็นห้องนอนได้เลยนะครับ ออกจากห้องนอนที่สามตรงข้ามก็จะเป็นห้องน้ำเลยอยู่ฝั่งนี้นะครับ ผมพาทุกคนไปดูส่วนครัวครับ ใครที่ชอบทำครัวเนี่ยชอบบ้านหลังนี้แน่นอน เพราะว่าเป็นครัวที่บิวเคาน์เตอร์อะไรอย่างดีเลยเชิญครับ บริเวณครัวครับก็จะมีเคาน์เตอร์ซิงค์บิวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครชอบทำครัวน่าจะชอบมากๆสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ถือว่ากว้างขวางทีเดียว แล้วก็ในส่วนท้ายบ้านนะครับ ก็เปิดออกไปก็จะเป็นพื้นที่ซักล้าง มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลย ไว้ปลูกผักก็ยังได้เลยนะครับตรงนี้ และนี่ก็คือบ้านแฝดใจกลางเมืองพังงาครับ โซนนี้เนี่ยก็คือซอยคอกหญ้าสาม เป็นถนนที่อยู่ใกล้คู่ขนานระหว่างถนนมนตรีและก็ถนนนากรอกนั่นเองนะครับ แล้วก็ย่านนี้เนี่ยข้าราชการมาซื้อมาอยู่กันโอ้โห เรียกว่าเป็นชุมชนที่น่าอยู่อีกหนึ่งโครงการเลยนะครับ แถวๆนี้นะฮะ กับบ้านแฝดเนื้อที่ถึง สี่สิบหกจุดหก ตารางวาครับ สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ราคาเจ้าของนะครับ ขายแค่เพียง สองล้านห้าหมื่น บาทเท่านั้นทุกคนครับ ใครอยากเป็นเจ้าของบ้านแฝดบ้านตากอากาศแบบนี้ อย่ารอช้าครับ รีบจองกันเลยนะครับ